นี่คือน้ำมันเครื่อง Motul สามร้อย วี นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นตัว Organic Base นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันที่ดีที่สุดเท่าที่หาได้ในในในไทยแล้วครับ น่าจะไม่รู้ว่าในโลกได้หรือเปล่า เป็นน้ำมันเครื่องชั้นนำในสนามแข่ง circuit แล้วก็ drag นะครับ อันนี้เตรียมไว้ถ่ายให้ Ducati Monster เก้าหนึ่งหก เอส โฟร์ นะครับ ในวันที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ ถ่ายวันนั้นเลย นี่ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ง่ายต่อการถอดใส่จะเป็นใช้เบอร์สิบเจ็ดขันได้เลยนะครับ นี่น้ำมันเครื่องจะใช้อยู่สี่ขวดนะครับ สี่ขวด ขวดนี้ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ พันสองห้าสิบประมาณนี้ครับ รุ่นรุ่นนี้นะ นี่ รุ่นนี้เบอร์นี้นะครับ เหมาะ